สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาแนะนำเว็บไซต์ของตัวเองนะ bunbunonline.com/card นะคะจะเป็น เว็บไซต์ของเรานี่แหละ แต่เพิ่มเติมก็คือในเรื่องของการดูดวงไพ่ยิปซีนะคะ มันเหมาะสำหรับใครนะคะ เหมาะกับคนที่อยากจะทำนายจากไพ่ยิปซี ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพอจะรู้ในเรื่องของศาสตร์การเลือกไพ่ยิปซี น่าจะพอรู้ว่าไพ่ยิปซีมันก็จะแม่นนะ step แรกคือสมัครสมาชิกก่อน ง่ายมาก 2 นะคะ เลือกวันเดือนปีเกิดของตัวเองเนาะ ว่าเราเกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะคะ แล้วก็คศอะไร ตามวิดีโอนี้เลยใช้มือถือได้ หลังจากนั้นนะคะ พอเราเลือกเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราก็กดส่ง แล้วเราก็เลือกไพ่ที่เราต้องการที่จะทำนาย สมมุติว่าเราต้องการทำนายไพ่3ใบ เราก็กดยืนยัน มันก็จะมีสำรับไพ่ออกมาใช่ไหม พอมีสำรับไพ่เสร็จเนี่ย สิ่งที่พวกเราจะทำถัดไปก็คือเลือกไพ่นะคะ เลือกไพ่ เลือกมาเลย สมมุติว่าเราเลือก3ใบใช่ไหมเราว่า3ใบเนี่ยกำลังดีนะ พอเราเลือก3ใบเสร็จนะคะ มันจะเป็นการเลือกไพ่จริงๆ แล้วก็เปิดไพ่ ซึ่งการเปิดไพ่เนี่ย พอไพ่ได้ไพ่อะไรนะคะ หลังจากนั้นจะให้ AI เนี่ยเป็นคนทำนายต่อนะคะว่า ไพ่ที่เราเลือกเนี่ยนะคะ มันมีความหมายว่าอย่างไร เราสามารถที่จะเลือกได้คือ 1 ทำลายภาพรวมนะคะ 2 ก็คือเราต้องการจะถามอะไรเราก็จะไปที่ป้อนข้อความนะคะ เพื่อนๆ แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าเพื่อนๆอยากจะเฉพาะเจาะจงไหม หรืออยากจะทำนายภาพรวม สมมุติว่าทำนายเฉพาะเจาะจง เช่น วันนี้ดวงจะดีไหม วันนี้สถานการณ์หน้าที่การงานของฉันโอเคไหม หรือว่าวันนี้จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับฉันหรือไม่ วันนี้แฟนจะมีกิ๊กไหม หรืออะไรเงี้ย ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ก็ถามเฉพาะเจาะจงในปัญหาของตัวเองนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย AI เนี่ยจะเอาไพ่มาทำนายต่อนะคะ ที่เราหยิบได้ แล้วก็ตอบคำถามที่เฉพาะเจาะจง เช่นเมื่อกี้เราถามว่าเราจะดวงดีไหม อย่างนี้เนาะ มันก็จะตอบมาให้เลยเพื่อนๆนะคะ จากการทำนายดวงของคุณนะคะ วันนี้คุณมีดวงที่ดีในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ นี่นะคะ การตัดสินใจอะไรพวกนี้ก็คือเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ดีของเรา ซึ่งถ้าถามว่าเมื่อวานเราลองเลือกเมื่อวานนะ ถามว่าเป็นวันที่ดีไหม เราว่าเป็นวันที่ดีนะ แล้วเราก็มองว่าน่าสนใจโอเคเลยเพื่อนๆ จริง เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะ เข้าไปเลย bunbunonline/card นะ แนะนำเลยนะคะ ตั้งใจทำมาก